มิสเตอร์คาร์สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดู TOYOTA Hilux Vigo Champ Smart Cab 2.5E PRERUNNER ปี 2015 ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถกระบะมือเดียวค่ะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 318,000 บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,372 งวดค่ะ เงื่อนไขตอนนี้นะคะ เอกสารครบจัดได้ทุกอาชีพค่ะ เครดิตดีสามารถทำฟรีดาวน์ได้ค่ะ ใช้เงินออกรถ 3,000 บาทค่ะ เดี๋ยวมาดูรอบๆตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
ห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีค่ะ
Style.
เครื่องเดิมเม็ดอาร์คเดิม รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะ
Style is the answer to everything.
ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าโครเมียมค่ะ
To approach a dull or dangerous
ไฟหน้าฮาโลเจน และไฟตัดหมอก
To do a dangerous thing with style is what I call art.
ค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ล้อแม็กขอบ 18 ค่ะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง และด้ามจับประตูโครเมียมค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ แม็กไลเนอร์สวยๆเลยค่ะ ด้านในนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าค่ะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะ และเบาะผ้าสีดำ สำหรับภายในตัวรถนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ AIRBAG คู่หน้าค่ะ และเลขไมล์คันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 111,213 กิโลเมตรค่ะ และสำหรับด้านนี้นะคะ วิทยุ CD ค่ะ และจะมีช่องเสียบ AUX และ USB ค่ะ ระบบแอร์ค่ะ เกียร์ธรรมดา 5 สปีดค่ะ ที่วางแก้วค่ะ และช่องเก็บของค่ะ และยังมีที่นั่งด้านหลังอีกด้วยค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ TOYOTA Hilux Vigo หากเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถที่เต็นท์ได้เลยค่ะ เต็นท์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกเยื้องเดอะมอลล์บางแคค่ะ หรือจะ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อที่หน้าจอเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย